ทำไมของในตัวเรา กูตายแสดงว่าเรานั้น โอ้โห creeper ของหายแน่ไม่ก็ ก็กราบสวัสดีคุณด้วยครับในช่อง A b เบิล CX ครับวันนี้จะตามหาของหายไม่ของหายอุตส่าห์ทำตกไปที่ไหนวะ แม่งเอ้ย โอ้ อุตส่าห์ขุดมาตั้งนานเพชรก็น่าจะหายด้วย เอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปดิ แหม ของหายแน่ อยู่ครบเปล่าอยู่ครบ โอเค ต้องไปทำกล่องเพิ่มอีก ต้องไปทำกล่องเพิ่มอีก สองกล่อง ก็ ไม่จะมาขโมยกันต่อครับท่านผู้ชม เป็นไงนายหาพี่ไม่เจอหรอกนะ จะหาไม่ได้เจอให้ได้เพื่อจะช่วยชาวบ้าน แม่ง หลายวันมาก จะช่วยชาวบ้านไงเนี่ยแม่งไง เดี๋ยว โอ้ แม่งไม่ทันใจ นานนานตัดต่อทีนึง เออรู้แล้ว เดี๋ยวจะเดินให้ข้ามไม่สะดวกไงวะ กูก็ทำเส้นทางเลย ไม่ง่ายว่ะเลย เอ้า โอ้ยว้าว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  ง่ายกันเยอะ โอเคมา จำได้ว่าเรามีกล่องเพิ่มนะ ไอ้กล่องหนึ่ง ส่วนมากสุดก็ อ๋อที่ไม่จะเป็น เก็บไว้อะ ต่อไปก็ตัดไม้ต่อโอ้ ไงตัดไม้ต่อ ตัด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  ถึงจะรอแค่ไหนแต่ฉันก็คงจะรอเธอ สักอีกนานแค่ไหนเชียว ถึงฉันจะอยู่ห่างกับเธอแล้วฉันจะอยู่ตรงรถไฟ ที่เธอนั้นจากมา ถึงเธอกับฉันก็ทำด้วยดีตลอดแต่ฉันก้มเกลียดเธอไม่ลง แต่ฉันก็ยังคง จะนึกถึงเธอตลอดฉันจะรอเธอไปถึงเมื่อไหร่เมื่อไหร่รางรถไฟนี้จะเชื่อมหากันแต่จะเชื่อมหา คนอื่นหรือจะเชื่อมหาเรากันแน่ บอกหน่อยได้ไหมที่ฉันนั้นอุตส่าห์รอคอย รอคอยเธออยู่แต่เธอนั้นจะรอคอยฉันสักกี่นานแค่ไหน รถไฟก็หมดแล้วแต่ฉันก็ไม่มีตั๋ว แทบฉันจะมีตั๋วน้อยมากอยู่แต่ฉันก็ยัง คงรอเธอ สักครั้งหนึ่ง ถึงรถไฟนี้จะมีเที่ยวเดียวก็ตามแต่ฉันก็ยังคงรอเธออยู่อาจจะอยู่ห่างกันสักแค่ไหนเชียว มากมายก็ตาม ถึงฉันจะรอเธออยู่แต่รถไฟนี้จะหาเธอได้ตรงไหน ทั้งที่ฉันกับเธอไม่ได้เกี่ยวข้องกันแต่ฉันรางรถไฟแต่รู้สึกเหมือนเกี่ยวข้องกัน รางรถไฟจะตามหาสิ่งต่างๆเหมือนอย่างเคยเห็น แต่จะตาม หาเธอได้ยังไง ฉันก็อยากจะเจอเธอเลยซะมากกว่า ที่ฉันไม่อยากจะอยู่คนเดียว ถึงฉันจะไม่มีความรักก็ตาม แต่ฉันก็คงจะมีความรักเพื่อกับคนอื่น บ้างเลย ก็ตามนั้น แต่ฉันก็ยังคงตามหาเธออยู่บนรถไฟ ที่หาเส้นทางจะหาเธอลงได้ยังไงก็ตามนั้น ก็ฉันยังคงจะตามหาเธออยู่ แต่มือข้างหนึ่งจะแตกร้าวหรือกี่น้ำเชียว แต่ฉันยังคงจะ โอเค โอเค อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งยอมแพ้จนหาต่อไป อย่าเพิ่งยอมเลย อย่าเพิ่งยอมแพ้เลย ถึงจะไร้โอกาสก็ตาม แต่ฉันก็ไม่คง ถึงฉันจะหาโอกาสได้สักแค่ไหนเชียว อย่าเพิ่งยอมแพ้ ต้องมีความหวัง แต่จะหาความรักได้เจอหรือเปล่า นี่สิ เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่ง ก็ตามนั้น โอเค ก็ขอ เดี๋ยว ดูฟาร์มหน่อยดิ ไว้ตัวเต็มที่เลย โอเค มา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย GG Easy หาของอีกแล้ว